ย้ายต้นไม้มาไว้ข้างๆคลองไส้ไก่นะครับ นี่เป็นมะแป่มนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ ที่ให้ผลผลิต ในช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักนะครับ ที่ยกล่องขึ้นมานะ ไม่ใช่ยกล่องครับ ยกแปลงขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นคลองไส้ไก่ของเรานะครับ ที่ได้น้ำจากคลองไส้ไก่นี่แหละมาลดผักนะครับ อันนี้อีกคลองหนึ่งกำลังขุดนะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ขุดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผักกำลังงามเลยนะครับ ผัก หนึ่งรุ่นรุ่นรุ่นแรกในเริ่ม ติดดอกหมดแล้วนะพริกก็ออกดอกแล้ว แต่ผักกาดก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ก็จะได้ เปลี่ยนเปลี่ยนชุดใหม่นะชุดใหม่ก็ หว่านอยู่ตรงโน้นแล้วนะครับ ปลูกหลายๆรุ่นครับอย่าอย่าปลูกรุ่นเดียวนะครับ ปลูกหลายๆรุ่น ก็คือพอ ได้ทานรุ่นหนึ่งแล้วเราก็หว่านอีกรุ่นหนึ่งไว้เลยนะครับ นี้แหนแดงก็ เอาไปให้ปลาแล้วเมื่อเช้าหลายกิโลอยู่ นะครับ เติบโตเร็วมาก โอ้มีตัวมิมด้วย มีตัวมิม มีตัวมิมมากินน้ำที่นี่นะครับ แสดงว่ารังเขาอยู่นี่แหละรังเขาอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ผักบุ้ง ซื้อผักบุ้งมาจากตลาดพอเรากินเสร็จแล้วก็ตัดตัดไอ้โคนต้นของเขานะครับ มาเสียบเสียบไว้แถว อ่าริมริมบ่อมันก็งาม โน่นฝั่งโน้นผักก็งามเหมือนกันนะครับกอใหญ่กออวบมากเลยนะครับ ท่านไหนสนใจพลาสติกปูบ่อหนาสองร้อยไมครอนตัวนี้เลย ความกว้าง สามจุดหก เมตร ความยาว สามสิบหก เมตรนะครับเขาขายยกม้วนนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ม้วนละพันกว่าบาท วันนี้ลุงนพปักตะกร้าให้แล้วนะครับ คลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ